สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดู วิธีการ ทำน็อตว่าน็อตหนึ่งตัวเนี้ย ก่อนที่จะเป็นตัวน็อตเนี้ย ต้องผ่านกระบวนการแล้วก็ออกมาจาก ออกมาเป็นตัวได้ยังไงอ่าเดี๋ยวให้ทุกคนดูเลยนะครับวิธีการทำน๊อตสแตนเลส แต่งมอไซค์ อันดับแรกก็จะเป็นลวดเป็นม้วนๆอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นรูปมาเป็นตัวน็อตนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูว่าวิธีการทำมันออกมาเป็นยังไงนะครับ ตัวเครื่อง จากที่เป็นเส้นๆก็ จะออกมาเป็น ตัวน็อต ก็จะร่วม จากที่ลวดเป็นม้วนๆอย่างเงี้ยพอได้วิ่งเข้ามาอยู่ในเครื่องจักรก็ออกมาลักษณะนี้ เครื่อง ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องสองโม ของ อัดออกมาก็จะเป็นตัวน็อตลักษณะแบบ นี้ ดูเสียงได้นะครับ แบบ การทำงาน ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เครื่องนี้ก็ผลิตเป็นน็อต เอ แอล เอ็ม หก วิธีทำ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะซื้อน็อตก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขายราคาโรงงาน หรือว่าจะเอาลวดมาให้เรารับจ้างฟรีก็ได้ครับราคาโรงงานครับ อาจจะตากล้องอาจจะเบอร์เบอร์หน่อยนะครับ มือใหม่นะครับ ให้ทุกคนกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ เครื่องส่วนตัวนี้ก็คือกำลังตั้ง เอ็ม แปด อยู่ แต่เครื่องยังไม่สามารถที่จะ ยังตั้งไม่เสร็จนะครับ เนี่ยจากจากที่เป็น จากที่เป็นลวดเป็นเส้นๆเป็นม้วนอย่างนี้นะครับ อันนี้สแตนเลสสามศูนย์สี่ ไม่ขึ้นสนิม ก็จะวิ่งเข้าเครื่องจักร แล้วก็จะ ปั๊มออกมาเป็นน็อตเป็นตัวนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าวิธีการทำน็อตอะยังไงนะนี่แหละครับคือวิธีทำ แล้วก็น็อตหนึ่งตัวจะ ขึ้นรูปยังไงที่ใครไม่เคยรู้มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะน็อตที่ใช้ๆกัน นี่แหละเครื่องเครื่องผลิตน็อต ตัวนี้ให้ดูเครื่องสองสองเขาเรียกว่าไอ หนึ่งโปรสองหัวตี เดี๋ยวให้เครื่อง สิบสี่ บี เดินแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูอีก ถ้าใครอยากรู้วิธีการทำน็อตหรือว่า น็อตที่เราเคยใช้หรือว่าเราเคยเห็นตามบ้านหรือว่าตามโรงงานตามเครื่องเฟอร์นิเจอร์ตามรถมอเตอร์ไซค์ว่าเอ้ยมันออกมายังไงนี่แหละครับ วิธีการ วิธีการผลิต ก็จะออกมาเป็นตัวลักษณะนี้ ร่วง แล้วเราก็จะนำไปรีดเกลียวเป็นเกลียว เอฟ หก ก็ออกมาเป็นตัวลักษณะ สนใจซื้อไปขายต่อได้ครับซื้อไปใช้เองก็ได้ครับ ราคาโรงงานเลยครับตัวนี้ ขายกันถูกๆเลยครับ ไม่มีไหนที่ไหนถูกเหมือนเรานะครับ วันนี้พาชมเครื่อง เอ็ม หก ก่อน เดี๋ยวให้เครื่อง เอ็ม แปด ทำได้เราจะทำคลิปขึ้นมาให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่า แต่เราช่องเรายังไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครกดเข้ามาดูแล้วก็ กดติดตามกดชมให้ได้ตามมาตรฐานของ YouTube เพื่อจะได้ไลฟ์สดได้นะครับ ช่วยส่งเสริมและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สนับสนุนเราด้วยครับ นี่ครับถ่ายให้ดูมุมกว้าง ก็จะเป็นลักษณะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบโรงงานตอนนี้ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนดูทำคลิปให้ทุกคนดูทีละเครื่องไปเลย ส่วน เอฟ แปด กำลังตั้งอยู่ นี่กำลังตั้งอยู่ครับ เอฟ แปด ส่วนนี้เป็นเครื่อง เอฟ หก ตั้งเสร็จแล้ว อ่าเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมอีกแล้วก็จะได้ทำการจบคลิป คลิปนี้นะครับ ไปดูใกล้ๆเลยครับ การทำงานของเครื่องจักรครับก็จะประมาณนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กด แชร์ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวทางเราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ